สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือยี่สำหรับเกมนั้นเลยสุดเทพมาใหม่นะ คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่เข้าเครื่องแล้วก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเวลาเปล่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือจะตั้งใจเลือกให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะ ชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยคุณสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์แล้วก็ผมและเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเกมเจ๋งๆอะไรอย่างงี้ก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้นะ แต่สำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณมากแล้วครับผม โอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 20 Death Stranding ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้วใน PC อะไรงี้ก็ ตอนนี้คือต้องบอกคุณก่อนว่ายินดีมากๆแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้มาบนมือถือแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกคุณก่อนว่าเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ คือเราจะรับบทบาทเป็นคนส่งพัสดุครับผม คือแน่นอนจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆแล้วครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยแนวเนื้อเรื่องก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือในเรื่องจะเข้มข้นและก็มันมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมแนวที่มีฉาก cutscene เยอะก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าชอบในเรื่องในเกมนี้เหมาะเลย แต่ว่าถึงแม้เกมนี่คือจะน่าเล่นมากแค่ไหนก็ตามแต่คุณภาพกราฟิกในเกมมันคือหนักพอสมควรนะ ถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 19 One State RP Life Simulator ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว GTA Roleplay ก็นี่แล้วก็ผม ตอนนี้คือเกมแนว GTA ออนไลน์ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนคือมีเยอะมากๆครับผมนี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือจะสวยงามอลังการมากๆเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถเล่น roleplay หรือว่าสวมบทบาทเป็นตัวละครอะไรก็ได้เลยครับผมแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ของเล่นคือเยอะมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 18 Star Wars Hunters ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยเป็นแฟนของ Star Wars และเป็นสาวกของ Star Wars อยู่แล้วก็นี่นะครับผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมีตัวละครจาก Star Wars เนี่ยคือเยอะมากๆครับผม คือเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้ แล้วก็เอาไปต่อสู้กับคนอื่นครับผม คือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเกมนี้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจะมี skill แล้วก็จะมีความสามารถเฉพาะด้วยครับผม คือมันจะอลังการมากๆเลยนะ ตัวละครเยอะมากๆด้วย ซึ่งสำคัญเนี่ยคือคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือจะสวยงามมากๆแล้วครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมมาต่อสู้แบบมันบุแหลกเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะคือถ้าคุณชอบเล่นเกมนั้นแต่เราสามารถใช้ skill ในการต่อสู้หรือว่าฆ่าฟันคนอื่นได้ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบ Star Wars อยู่แล้วเกมนี้คือจะแนะนำเป็นพิเศษแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเราภาพสวยอลังการพอสมควรเลยนะเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่เรายังสามารถจับคู่เล่นทีมกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 17 One Punch Man World ก็ผม คือถ้าพูดถึงเกมมาใหม่น่าเล่นก็หนึ่งในเกมนั้นก็ต้องติดเกมนี้ก็ผม ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณดูอนิเมะอยู่แล้วแล้วก็ชอบไซตามะก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆแล้วก็อลังการมากๆแล้วก็ผมเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสวมบทบาทเป็นไซตามะแล้วก็ต่อสู้ได้แบบดุเดือดเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก One Punch Man เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่อลังการมากๆแล้วก็ผมก็จะมีความสามารถตามตัวละครนั้นเลย ซึ่งภายในเกมคือแน่นอนเราจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องก็ผมและเป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วยนะฉากต่อสู้ของเกมเนี่ยคือมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแนวที่เราสามารถกด skill แบบมันเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมที่เราสามารถเล่นได้แล้วก็จบได้ด้วยคนเดียวก็นี่เลยครับผมคือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนครับผมติดเครื่องไว้ได้เลยน่าเล่นมากๆเลยครับผม
師匠は俺が守る。
เกมอันดับที่ 16 Garena Undawn ก็ผม คือถ้าคุณอยากจะได้เกมมาใหม่แล้วก็กำลังตามหาเกมแนว Survival หรือว่าเอาชีวิตรอดก็นี่เลยครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมที่เปิดตัวมาไม่นานนี้ก็ผมบอกเลยว่าเกมนี่คือระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือคุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ แต่เรายังสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้หรือเราจะชวนเพื่อนของเราเนี่ยเล่นด้วยก็ได้เหมือนกันก็ผมคือเกมที่จะบอกเลยว่าเล่นคนเดียวก็สนุกมากๆแล้วก็ผมคือในเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือภาพค่อนข้างสวยก็ผมแบบสวยแบบอลังการมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่มีภาษาไทยก็นี่เลยก็ผมคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้แต่ว่าเรายังสามารถต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นด้วยกันเองก็ยังได้ก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 15 Rumble Racing Star ครับผม นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมในแข่งรถก็นี่นะครับผม ซึ่งภายในเกมมันก็จะบอกคุณว่าจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือแน่นอนเป็นเกมแข่งรถอยู่แล้วคือเราต้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับผม และแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วย จะมีพวก skill ฮาต่างๆ มากมายครับผม เราสามารถใช้เพื่อสนับสนุนเราเองก็ได้เพื่อเพิ่มความเร็วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราสามารถบาง skill เนี่ยคือเราสามารถใช้เพื่อขัดขวางคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะ เป็นเกมที่ฮามากๆแล้วครับผม ถ้าชอบเกมในแข่งรถก็นี่เลยนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 14 Grand Criminal Online ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว GTA อยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้หรือว่ากับคนอื่นได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วผมคือลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ และแน่นอนเราสามารถพูดคุยกับคนอื่นได้ด้วยครับผม ซึ่งในเกมมันคือจะมีไมค์ด้วย เราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนอื่นได้เลย เราสามารถหาเพื่อนในเกมได้ด้วยนะ ซึ่งภายในเกมมันคือจะมีอาวุธปืนต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกใช้ด้วยครับผมเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว GTA อยู่แล้วหรือว่าใน FiveM ก็นี่นะครับผมเราสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้ด้วยหรือว่าเล่นคนเดียวก็มันนะเกมนี้ ถ้าคุณกำลังตามหาเกมใน GTA ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องชนิดนะ เกมอันดับที่ 13 Dead Blood Survival ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดมาใหม่ก็นี่แล้วครับผม ต้องบอกคุณกันว่าเกมนี้คือภาพค่อนข้างสวยนะคือตามที่เห็นแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดคือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงปีศาจซอมบี้ครับผมคือจะมีซอมบี้เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ แต่ต้องบอกคุณกันว่าเกมมันคือซอมบี้ค่อนข้างโหดแล้วก็สมจริงมากๆครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายเมืองให้เราไปผจญภัยมากๆเลยนะก็แน่นอนจะเป็นเกมแนวที่มีภารกิจ mission ด้วย ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีพวกของให้เรา craft ต่างๆ มากมายครับผมคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองต่างๆได้นะคือจะมีพวกซอมบี้ต่างๆ มากมายเลย ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะเพราะว่าเกมนี้ซอมบี้เนี่ยคือมาเต็มรูปแบบแล้วครับผมอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าอาจจะง่ายสำหรับคุณก็ได้นะถ้าใครกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านพอสมควรนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตนักเล่นนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 12 Block Crime Sandbox Pixel RPG ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว GTA แต่ว่าอยากได้เกมแนวพิกเซลมากกว่า หรือว่าอยากได้เกมแนว Minecraft มากกว่าก็นี่เลยครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมแนว GTA นะคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยครับผม คือจะเต็มรูปแบบเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยถึงว่าจะเป็นเกมแนวพิกเซลแต่ว่าภาพค่อนข้างสวยนะคือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยเราไปคล้ายเกมแนว GTA แหละคือเราสามารถเล่นเพลินๆได้คือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้แล้วครับผมคือลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือว่าบู๊ต่างๆ คือเต็มรูปแบบแล้วครับผมแล้วก็เจ๋งมากๆเลยเกมนี้เป็นระบบครบเครื่องพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 11 Solo Leveling ครับผมสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ต้องบอกกันว่าตอนนี้มาเป็นเกมแล้วนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆครับผม ซึ่งจะมีการต่อสู้แบบอลังการการสร้างเลยนะ ซึ่งแน่นอนนี่เป็นอนิเมะที่ดีมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะ แต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูจบแล้วก็อยากดูต่ออะไรเงี้ยก็ <laughs> ถ้าไม่อยากรอก็เอาเกมนี้ไปเล่นก่อนได้ครับผม ซึ่งเกมมันคืออารมณ์คล้ายเกมสำรวจ dungeon เลยก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนเกมมันคือเราสามารถบังคับตัวละครได้อย่างอิสระแล้วก็ผม ที่สำคัญในเกมมันคือเป็นเกมภาษาไทยด้วยนะคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมาเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมอะไรไม่อยู่แล้ว แล้วก็ชอบในเกมต่อสู้แบบบู๊แหลกก็นี่เลยเป็นเกมที่ภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะเคยเล่นเกมนี้เหมือนเราดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 10 Adventures Mobile ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมสงครามก็นี่แล้วครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าคุณชอบในเกมสงครามอยู่แล้วก็นี่เลย ซึ่งเกมมันคือเราสามารถเล่นตามภารกิจในเรื่องได้ครับผม คือในเรื่องเนี่ยคือแบบที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับผม คือมันมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกคุณกันว่าเกมมันคือฉากต่อสู้เนี่ยคือมันดุเดือดมากๆเลยนะ คือเราสามารถยิงถล่มศัตรูได้ครับผม ที่สำคัญเนี่ยฉากในเครื่องบินเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะ คือเราสามารถต่อสู้ได้แบบอลังการแล้วครับผม คือถ้าคุณชอบในเกมสงครามที่ภาพสวยแต่ความจำน้อยก็นี่นะครับผม ต้องบอกเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจก็นี่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้มีแค่ระบบในเรื่องอย่างเดียวนะ แต่ยังมีโหมดอื่นๆให้คุณได้เล่นอีกด้วยครับผม ถ้าใครชอบในเกมสงครามอยู่แล้วอยากเล่นเกมตอนว่างก็นี่นะครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 9 Kingdom the Blood ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้แต่ว่าอยากได้เกมแนวสไตล์แบบราชวังอะไรเงี้ยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือแน่นอนเกมเนี่ยคุณเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากผีดิบซอมบี้อยู่แล้วครับผม คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปครับผม แต่ว่าเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการมากๆเลย แต่แน่นอนว่าไม่ได้ให้คุณเนี่ยต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้อย่างเดียวครับผม คือเราสามารถเจอกับคนอื่นได้ด้วยนะ โหมด multiplayer ก็มีโหมด PVP ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยก็นี่เลยเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 8 Drive Division ครับผม คือถ้าคุณชอบไปเกมแบบ drift รถมากกว่าก็นี่นะครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการนะครับผมไม่ว่าจะเป็น drift รถหรือว่าหาเงินเพื่อไปซื้อรถแต่งรถก็ได้เหมือนกับผมเกมมันคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆเลยนะคือรถแต่ละคันเนี่ยคือเท่มากๆครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถ drift ได้เหมือนกันนะคือจะมีโหมดอิสระด้วยคือเราสามารถทำอะไรก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบ drift เราสามารถปิดโหมด drift ได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าภายในเกมนะคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในแข่งรถก็นี่เลยคือเราสามารถขับเล่นชิวๆได้ครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ 7 Legends Difficult Climbing Game ครับผม คือถ้าใครเป็นคนหัวร้อนง่ายก็ <laughs> ถ้าคุณอยากเล่นก็เล่นได้นะเกมนี้ ซึ่งเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราต้องเก็บสถิติหรือว่าผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือด่านเนี่ยบอกแล้วก็มันไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า <laughs> สำหรับใครที่ชอบในเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ แบบหัวร้อนหน่อยๆก็นี่แล้วก็ผม แต่ก็แล้วแต่คนแหละคือเกมเนี่ยเพราะว่าถ้าเล่นแบบเพลินก็สนุกเหมือนกันนะเป็นเกมที่มือถือสเปคไม่แรงก็เล่นได้เหมือนกันครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้แล้วครับผม เกมอันดับที่ 6 Crisis X Your Last Survival ก็ผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยอลังการการสร้างก็นี่นะครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะ คือแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดครับผม คือเราสามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงเปรตซอมบี้ได้ คือแน่นอนเป็นเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้ว คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้เต็มรูปแบบแล้วก็ผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ภาพสวยด้วยครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้วแต่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เดียวครับผมเป็นเกมได้ระบบกับเครื่องมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ 5 Fairy Tail ครับผม นี่เป็นเกมอนิเมะมาใหม่ที่อลังการมากๆในเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่นะครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือตัวละครเยอะมากๆอีกด้วยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือ skill เนี่ยอลังการมากๆครับผมคือเราสามารถจัดทีมได้ด้วย ถ้าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะภาพก็สวยด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่ 4 Warriors Rise for Honor ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมนักรบก็นี่นะครับผม ซึ่งเกมนี่คือมันอลังการมากๆเลยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมเกมนี่คือเล่นง่ายมากๆเลย คุณแค่จับคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้เท่านั้นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถดวลแบบ1ต่อ1ก็ได้ แบบดูโอก็ได้ หรือว่าแบบ4ต่อ4ก็ได้เหมือนกันครับผมคือมันมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วยครับผมคือเราสามารถกด skill ได้ แต่ว่าเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะพอสมควรนะคือเราสามารถเลือกซื้อตัวละครที่เราต้องการได้ครับผมอาจจะต้องเป็นการสุ่มอะไรอย่างนี้นะซึ่งสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แนวนักรบยุคเก่าอยู่แล้วก็นี่เลยคือเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรครับผมคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะเล่นตอนว่างได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้นครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่3 Bora Zombie Survival ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผม เพราะว่าเกมนี่คือเป็นเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้นะอารมณ์คล้ายๆว่าเลเวลความยากมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรงี้นะ สมมติว่าคุณเอาชีวิตรอดในเลเวล1ได้ มันก็จะเพิ่มไปเลเวล2แล้วก็ซอมบี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ผม มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรงี้นะ ถ้าคุณชอบในเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงประดิษฐ์ซอมบี้อยู่แล้วก็นี่นะก็ผมคือซอมบี้จะถาโถมเข้ามาคุณแบบอลังการเลยนะ แต่ต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้มือถือสเปคแรงมากก็เล่นได้เหมือนกันนะ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมความจำน้อยมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องก็ได้เลยโอ้แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะถ้าเราชีวิตรอดได้แต่ละแมตช์เนี่ยคือจะมีของ drop มาอยู่แล้วก็ผมเราสามารถเก็บได้นะไปเก็บออนไลน์ต้องเช่นไหนก็ผม เกมอันดับที่2 Complete Battle Royale ก็ผม คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี้คือเป็นเกมมาใหม่คืออลังการมากๆเลยนะ คือแน่นอนว่าเกมนี้คือเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดก็ผม ถ้าเราเอาชีวิตรอดจนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายก็เราจะได้ที่หนึ่งรถชนะนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะ คือไม่ได้แค่สวยอลังการอย่างเดียวแต่ว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale สไตล์ยุคอนาคตก็นี่แล้วก็ผมภายในเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะและภาพก็สวยอลังการอีกด้วยซึ่งแน่นอนในเกมนี้คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ไปเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ เกมอันดับที่ 1 Lost Future ก็ผม คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยอลังการอีกเกมก็นี่เลยก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือคุณสามารถเล่นคนเดียวได้ก็ผมเกมนี้ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือซอมบี้เนี่ยคือทำออกมาได้สมจริงมากๆแล้วผม ถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมคนเดียวชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลย เพราะว่าเกมเนี่ยคุณสามารถเล่นเพลินได้เลยก็ผม เพราะว่าเกมมันคือจะมีความสมจริงระดับหนึ่งนะ คือซอมบี้จะไม่อึดอัดหรืออะไรขนาดนั้นก็ผม แต่ว่าจะเข้ามาหาคุณแบบอลังการเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมมันคือจะเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยก็ผมสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยแล้วก็มีเนื้อเรื่องก็นี่เลย ซึ่งภายในเกมคือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ก็ผม ที่สำคัญคือเกมก็คือไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวนะคือเราสามารถสลับกันต่อสู้ได้ก็ผม ถ้าตัวละครตัวนี้ตายเราก็สามารถเลือกตัวใหม่ได้อะไรอย่างงี้นะ เกมที่น่าเล่นมากๆเลยไปเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากหาเกมเล่นตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคุณสามารถจิ้มเดี๋ยวกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะแต่จะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมเล่นอีกเพียบเลยให้คุณสามารถหาได้ก็ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ